สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ตอนกิ่ง ต้นรวงผึ้ง ชนิดครับนี่ รากเหลืองแล้วครับ เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าตัดได้ เดี๋ยวนะครับสองตุ้ม สาม เหลืองนะครับอาทิตย์หน้าก็ ตัดได้แล้วครับ ดูที่ นี่ก็ออกครับ กระรอกเข้ามาแทะตุ้มหมด ไม่เป็นไรครับ ตอนออกยากมากครับ2 เดือนกว่าครับ กว่าจะออก เป็นไม้เนื้อแข็ง เบือกต้นยากครับ นี่ การขยายพันธุ์พืชการ ตอน นี่ยังออกได้น้อย นี่ออกกกแล้วครับเด็ก นะ ต้นรวงผึ้งเป็นไม้มงคล ครับดอกมีกลิ่นหอม ออกสีเหลือง ให้ดูดอกครับเนี่ย ดอกจะเป็นแบบนี้ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดก็ได้ครับ แต่เมล็ดเขาจะเล็กหน่อย ต้องค่อยๆเก็บ วันนี้ฝนตกพรำๆอยู่เช้าๆนี้ อากาศแบบนี้ครับ ฤดูนี้ตอนกิ่งขยายพันธุ์พืชดี จะเสียบยอด ไม่ได้ครับทำจิตตานี่ น้ำจะเข้าแผลส่วนใหญ่จะเป็นการตอนปักชำ ให้ดูนะครับเนี่ย ให้เต็มที่ให้แก่เต็มที่ให้ดู ดูดสารอาหารนี่ให้เต็มหมดให้หมดเลยในตุ้มเนี่ย อาหารเสริมเนี่ย เป็นแบบนี้ครับ สำเร็จครับ มันก็ออกหมด ลำต้นเขาจะโดน น้ำฝน เป็นไม้กลางแจ้ง ไม้พุ่มทรงเตี้ย ปลูกในสวนสาธารณะดีมากครับสวย ดอกก็จะสวยออกพร้อมกันหมดเลย แดงนะครับนี่ เห็นไหมครับ แต่สารอาหารเสริมยังไม่แห้ง พอแห้งแล้วค่อยตัดออกไปปักชำ ดูใกล้ๆ ใช้เคเบิลไทมัดมันสะดวกแต่ตอนตัดมันลำบากหน่อย ต้องค่อยๆตัดนะครับ ไปปักชำได้เลย ผลหน้านะลงปลูกได้การขยายพันธุ์พืชการตอน ต้นรวงผึ้ง เป็นไม้มงคล แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ